สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moonlight Love Reading ที่รักของผู้อ่านนะ นี่เป็น NewLove ประจำราศีมีนนะคะ สำหรับเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมละนะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตกแนบไว้ให้ใต้คลิปนะ เราเปลี่ยนจากประจำธาตุปกติผู้อ่านก็จะแยกราศีให้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าก็ครอบครัวเราอยากจะให้ทำแยกแยกราศีจะได้แบบว่าเหมือนมีรายละเอียดเยอะขึ้นก็จะทำให้นะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยราศีมีนที่รัก จริงๆแล้วก็รับชมควบคู่ได้ค่ะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์นะ แต่ทีนี้คุณอาจจะต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าถ้าคุณรับชมควบคู่ผลน่ะมันต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้ว โอเคนะคะ บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคลิปนี้ตามแบบไทยคนรักกลับ ตามแบบตะวันตกคนรักไม่กลับ มันก็เป็นปกติอะค่ะนะ ตามพลังงานที่มันแตกต่างอยู่แล้วนะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณดึงดูดกับคลิป แบบไทยรู้สึกว่าแม่นกับตัวเองเยอะสุดก็ยึดอันนั้นได้นะคะ หรือว่าจะตามแบบผู้อ่านก็ได้ตามแบบตะวันตก วันที่อยู่ใต้คลิปนะคะที่รัก ขอบคุณสำหรับกำลังใจ subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งค่ะ เอาล่ะ energy โอเค Great Worry อาจจะเป็นชาวราศีตุลนะ คนคนนี้ คนคนนี้น่าจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านกฎหมายนะ เป็นอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับทางด้านกฎหมาย เช่นนะคะ ทนายความ ผู้พิพากษาก็ได้ เจ้าหน้าที่นะคะ ปรึกษาทางด้านกฎหมาย ตำรวจอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ energy เนี่ย เหมือนกับว่าคนคนนี้ค่ะ เขาจะเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกไม่สบายใจ อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่คุณขอคำปรึกษา หรือว่าบังเอิญน่ะนะคะ คุณมีเรื่องที่อาจจะต้องขอคำปรึกษาจากผู้รู้ แล้วก็บังเอิญได้เจอคนคนนี้ก็ได้นะ มันเหมือนโชคชะตาที่คุณทั้งคู่ได้เจอกันแบบตัวต่อตัวด้วยนะ มันไม่ได้มีใครเป็นคนแนะนำให้อ่ะนะ มันเกิดจากอาจจะด้วยโชคชะตาหรือเหตุบังเอิญหรืออะไรไม่รู้แหละนะ ทำให้คุณอาจจะต้องไปศึกษาค้นคว้าทางด้านนี้ แล้วก็เกิดได้พบเจอคนคนนี้คอยให้คำปรึกษา แต่คนนี้เป็นชาวราศีตุลนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย เจอกันด้วยเรื่องบังเอิญที่ไม่น่าจะบังเอิญนะ เอาแบบนี้ดีกว่านะ ด้วยพรหมลิขิตจริงๆกับคนคนนี้นะ แต่อาจจะจริงๆแล้วทำอาชีพไหนก็ได้ แต่พลังงานก็ออกมาบอกว่าอาจจะเป็นชาวราศีตุลแล้วก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับทางด้านที่ปรึกษากฎหมายนะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับ ทางด้านกฎหมายนะ เช่นผู้พิพากษาทนายความที่ปรึกษาธุรกิจ อะไรที่มันเกี่ยวกับกฎหมายนิดนึงนะ แต่จริงๆถ้าแตกต่างก็ไม่ใช่ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกนะนะ เอาเป็นว่าอ่านตามพลังงานการ์ด เอาละ Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรคุณคะ Romance Angel มาแล้วค่ะ Engagement คนคนนี้เนี่ยเขามองหาคนที่เขาอยากจะ commitment ด้วยคือเอาง่ายๆ serious ในความสัมพันธ์นะ ไม่ใช่เป็นคนที่จะเปิดใจคบใครง่ายๆ แต่คนคนนี้ก็เป็นว่าที่คู่หมั้นคุณได้เหมือนกันนะ ถ้าคุณได้เจอกันนะ Express your love go ahead ค่ะ ถ้าได้เจอคนลักษณะแบบนี้นะ ที่อาจจะดูซีเรียสสักหน่อย ก็ลองเปิดใจดูนะคะ เพราะคุณจะมีโอกาสได้พบรักแบบที่อาจจะถึงขั้นปุบปับขอมั่นหมายเลยก็ได้นะคะ ช่วงเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นนะคะ Heart to Heart Conversation อาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นเรียนรู้ดูใจกับคนที่คุณรู้สึกว่าคนนี้ถูกใจจังเลยนะ แล้วก็คนคนนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าสบายใจ แล้วก็สามารถขอคำปรึกษาได้ทุกเรื่องอะไรประมาณนี้ เป็นช่วงที่คุณบางท่านถ้าได้เจอแล้วก็เป็นช่วงที่จะต้องพัฒนาความสัมพันธ์ แต่บอกเลยว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ดีทีเดียวแหละนะ มองเห็น อนาคตข้างหน้าเลยนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะ ขอทราบ New Love ราศีมีนค่ะ New Love ราศีมีน เอาละมาแล้ว Nine of Swords อย่างที่ผู้อ่านบอกเขาอาจจะเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าต้องการใครบางคนคอยให้คำปรึกษา แล้วคนคนนี้ก็เข้ามาประมาณนี้ เข้ามาในช่วงที่คุณรู้สึกว่าแย่ที่สุดก็ได้สำหรับบางท่านนะ แต่การเข้ามาของเขาอะลักษณะเขาจะเป็นแบบนิ่งๆอะนะคะ คือจะไม่ได้แสดงออกซึ่งความรู้สึกค่อนข้างที่เป็นมือโปรนะ หมายถึงว่าให้คำปรึกษาก็คือให้คำปรึกษา คุณอาจจะไม่รู้เลยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในช่วงแรกๆ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ชอบคุณก็ได้นะในช่วงแรกๆ เพราะเขาดูขึงขังมากนะ อาจจะเป็นเกี่ยวเนื่องกับที่ปรึกษานะคะ วางแผนหรืออะไรสักอย่าง นะ เขาอาจจะทำงานด้านครูหรือว่าอาจารย์นะคะ คอยให้คำปรึกษา นะ ในด้านต่างๆ โดยเฉพาะด้านกฎหมายด้วยก็เป็นไปได้ The Artist ขึ้น โอ้เป็นคนที่มีคำพูดที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะ ดังนั้นคุยกับคนคนนี้บอกเลยว่าต้องระมัดระวังคำพูดเหมือนกัน น้องเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมา แล้วก็เอจี้ ค่อนข้างอาจจะขี้หึง อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เวลาที่คุณได้เจอคนคนนี้นะ บางครั้งการแสดงออกของเขาคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ตกลงเขาชอบหรือเขาไม่ชอบเรากันแน่ เพราะไม่ได้แสดงออก แต่มองดูว่าเหมือนตัวคุณก็ค่อนข้างมีความรู้สึกกับเขาพอสมควรทีเดียว ผู้อ่านมองว่าเหมือนบางท่านเจอแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงอะ เบี่ยงเบี่ยงไปทางสถานะไม่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาขยายความกัน ไหนขอดูหน่อยนะคะ Nine of Swords อยากจะบอกว่า อืม เหมือนบางท่านได้เจอแล้วนะ ขึ้นเป็น Ace of Wands เหมือนบางท่านได้เจอแล้ว แล้วทีนี้เนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่าเดาใจยากจังเลยนะ คนคนนี้ คุณอาจจะชอบเขาอะไรประมาณนี้ แล้วคุณก็อยากจะรู้ว่าเขาชอบคุณไหม ทำไมดูเขาใส่ใจคุณจังเลย แต่เขาไม่ได้แสดงออกซึ่งความรู้สึกนะ The Sun คนคนนี้อาจจะมีเส้นบางๆระหว่างเรื่องอายุกั้นอยู่ ทำให้เขาแสดงออกมากไม่ได้ เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณเยอะ หรือคุณอาจจะอายุมากกว่าเขาเยอะเนี่ย ทีนี้เอจี้ออกมาบอกว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาจะต้องระมัดระวังอ่ะเนาะ เหมือนกับประมาณว่าให้เกียรติคุณด้วยอะไรประมาณนี้นะ Ten of Wands เนี่ยจะบอก เอาล่ะ Ten of Pentacles อืม คนคนนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นคนที่อาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อนนะ อาจจะเคยผ่านการหย่าร้าง หรือว่าอาจจะเคยผ่านการที่เรียกได้ว่ามีเบื้องหลังในเรื่องของการที่ไม่ประสบความสำเร็จในครอบครัว เขาก็จะค่อนข้างระมัดระวังมากทีเดียว แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะหมดหวังในเรื่องความรักนะ ไม่ค่ะ เขาก็ยังมีหวังอยู่เสมอ แต่เขาระมัดระวังมากขึ้นนะ The Artist มองดูผู้อ่านมองดูเหมือนบางท่านได้เจอแล้วมากกว่านะ แต่ถ้าไม่ได้เจอผู้อ่านบอกเลยว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละคงจะได้เจอกันนะ เพราะ energy ออกมาค่อนข้างชัดเจนว่า อาจจะเจอผ่านทางโซเชียลมีเดียด้วยก็เป็นไปได้ แต่มองดูเหมือนบางท่านได้เจอกันแล้ว เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ หรือเป็นชาวราศีสิงห์ แต่ทีนี้เนี่ยคนที่คุณเจอเนี่ยนะคะ อาจจะตอนแรกเนี่ยคุยกันเรื่องงานล้วนๆเลยอะแล้วคุณก็รู้สึกชอบเขามากๆ บางท่านอาจจะบอกความรู้สึกไปแล้วก็ได้ รอคำตอบว่าเขาจะตอบว่ายังไงนะ เดี๋ยวเขาก็ตอบกลับมาค่ะ เขารู้สึกแบบเดียวกันกับคุณนั่นแหละนะ อ่า Ace of Wands เนี่ยจะบอกว่า อืม น่าที่จะรับข่าวดี ถ้าใครยังไม่ได้เจอนะ หมายถึงไม่ได้เจอกันเลย คุณคงจะได้เจอแล้วแหละ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ พอเจอกันครั้งแรกอ่ะ คุณจะรู้สึกดีกับเขามากๆเลยอ่ะนะ ทีนี้ Four of Swords คนคนนี้อย่างที่ผู้อ่านบอกค่อนข้างซีเรียสมากๆ ทั้งคำพูด บุคลิก ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนที่ซีเรียสและระมัดระวังในเรื่องการใช้คำพูดในเรื่องของการแสดงออกซึ่งความรู้สึก The Sun ออกมาบอกว่าบางทีอาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยก็เป็นไปได้นะ โอเค Energy ออกมาบอกว่ามันเหมือนคุณได้เจอเขาแล้วแต่กังวลใจว่าเขาจะชอบเราไหมหรือเขาอาจจะกังวลใจว่าคุณจะชอบเขาไหมนะคะ เอาละ Death ขึ้นมาเดี๋ยวก็คงจะได้ transform เนาะคงจะได้พัฒนาความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น คลิปนี้ราศีมีนเบี่ยงๆไปทางสถานะไม่ชัดเจนยังไงไม่รู้ เหมือนคุณได้เจอกันแล้ว คุณก็ชอบเขา เขาก็ชอบคุณ แต่ยังไม่เปิดใจ แต่มีแนวโน้มว่าในเร็ววันนี้ค่ะ คงจะได้มีการพูดคุยเปิดใจแล้วล่ะ แต่มองดูคุณทั้งคู่อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อย แม้ว่าบางท่านถ้าได้เคยคุยได้คุยกันแล้วในช่วงเวลานี้อาจจะเขาอาจจะมีเกณฑ์ว่าต้องเดินทางไกล แล้วก็ระมัดระวังเรื่องความหึงหวงด้วยแหละนะ ทีนี้บางท่านถ้าไม่เจอไม่เจอไม่เจอเลย เดี๋ยวก็คงจะได้เจอนะ ผ่านทางโซเชียลมีเดียน้อยค่ะ โดยมาก คุณอาจจะเจอเขานะ จากผู้คนรอบข้างนะ เกี่ยวกับเรื่องการขอคำปรึกษา หรือเขาอาจจะเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณไม่สบายใจเข้ามาให้คำปรึกษา ทีนี้ปรึกษาไปปรึกษามาคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เขารู้สึกอะไรกับเราหรือเปล่า แต่คุณรู้สึกดีกับเขาแน่ๆล่ะ แต่เขาด้วยความที่เขาไม่แสดงออกเลยทำให้คุณรู้สึกกังวลใจว่าตกลงแล้วเขาชอบคุณไหม สรุปอะคือเขาชอบ แต่อาจจะต้องให้เวลาเขาหน่อยในการที่จะเผยความรู้สึกจริงๆนะ อาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นจริงๆแหละนะ แรกๆก็อาจจะแค่เป็นคนคุยไปก่อนนะคะ คุณจะเจอเป็นลักษณะแบบนี้ เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู Future Love กันหน่อย Future Love นะคะ ราศีมีน เอาล่ะ Happy Change เห็นไหมคะ เราไม่นานหรอกนะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จ หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากๆเลย เอาล่ะ Energy ออกมาบอกนี่ Energy ค่อนข้างชัดมากเลยอะค่ะนะ ทำงานด้านกฎหมายด้วย แล้วก็เนี่ยคนคนนี้เข้ามาในอาจจะเข้ามาในช่วงที่คุณรู้สึกไม่สบายใจ แล้วคนคนนี้ก็เข้ามาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ คุณรู้สึกอุ่นใจและรู้สึกดีกับคนคนนี้มากอะนะคะ Four of Action นะ Energy เดียวกับ Engagement น่ะ Energy ของการมั่นหมายการแต่งงาน คือคนคนนี้เอาเป็นว่าถ้าคุณได้เจอนะ คนคนนี้เป็นว่าที่คู่มั่นคุณแน่ๆล่ะ ขอให้จับจุดให้ได้ว่า เขาจะมีบางสิ่งบางอย่างแสดงออกให้คุณรู้ว่าเขาว่าคุณเป็นคนพิเศษสำหรับเขานะ เขาชอบคนที่เอาอกเอาใจ แต่ว่าไม่ต้องแสดงออกท่าทีจนเยอะเกิน คือเอาอกเอาใจ kindness จิตใจดี เขาชอบคนแบบนี้ ก็ถ้าแสดงท่าทีที่ดีในตัวคุณถูกจุดอะมันจะพัฒนาความสัมพันธ์ชนิดที่เรียกว่า คุณมีความรู้สึกว่าคิดถูกแล้วที่เลือกคนคนนี้ประมาณนี้เลยทีเดียว แต่ว่าช่วงแรกๆอ่ะเหมือนจะเดาอารมณ์ความรู้สึกกันไม่ถูก เพราะว่าเขาจะนิ่งมากจริงๆ อย่าเพิ่งเร่งจู่โจมนะ ค่อยๆดูไปทีละนิดทีละนิดนะคะ Helper ขึ้นสองครั้งเลย Helper of Emotion ค่ะ Romance นะคะ คนคนนี้เข้ามาเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกว่า เขาทำให้คุณสบายใจแล้วก็ในทุกๆสถานการณ์นะคะ เขาจะเป็นคนที่สามารถช่วยคุณแก้ปัญหาได้ทุกทีเลยนะคำพูดที่เขาใช้อ่ะมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยรู้สึกไม่สบายใจ เวลาที่คุณคุยกับเขานะ Archangel อยากจะบอกอะไร เอาละ ขอให้มุ่งมั่นแน่วแน่ตั้งใจไว้นะคะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ เอจี้มาบอกว่าคุณใกล้จะประสบความสำเร็จแล้ว คุณใกล้จะเจอคนที่ใช่แล้วล่ะ มีความเชื่อแล้วก็ในช่วงเวลานี้ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจหรืออะไรสักอย่างเนาะก็ขอให้ พยายามนะคะ มุ่งความสนใจไปที่ความสำเร็จในวันข้างหน้า มันจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นนะ ในช่วงนี้อาจจะ not the right time อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสม ที่คนคนนี้จะเปิดเผยความรู้สึก หรือไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่คุณจะได้เจอ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้เจอ มุ่งมั่นแน่วแน่ไว้แล้วคุณก็จะได้พบเจอนะคะ ว่าที่คู่หมั้นของคุณนี่แหละ เอาล่ะข้อความจาก Universe No ค่ะ Energy ออกมาบอกว่าให้ใช้เวลารอคอยจนถึงจังหวะที่เหมาะสมซะก่อนนะ เพราะในช่วงเวลานี้ผู้อ่านมองดูเหมือนคุณอาจจะมีเรื่องยุ่งเรื่องเครียดเรื่องไม่สบายใจหลายอย่าง อาจจะทำให้ไม่ได้เจอเขาหรือว่าได้เจอช้าด้วยเหตุผลอะไรหลายๆอย่าง แต่ถ้าคุณได้เจอแล้วรอคอยเขาเปิดเผยความรู้สึกก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลานี้ที่เหมาะสมนะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่แสดงออกซึ่งความรู้สึกดีๆแต่ก็อย่าเพิ่งไปเปิดเผยความรู้สึกความในใจให้เขามากนักก็แล้วกันสำหรับบางท่านที่เจอแล้ว ถ้าบางท่านยังไม่ได้เจอก็ มุ่งมั่นแน่วแน่ไว้ในเวลานี้แม้ว่าจะไม่ได้เจอก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เจอไปตลอดชีวิต คุณจะมีคนอยู่เคียงข้างคุณเสมอค่ะ ข้อความจากความรัก โอเคค่ะ เด้งเลยอะ <laughs> ไหนไหน ว้าว สิ่งที่เขาหรือเธออยากจะบอกคุณนะคะ ก็คือว่า we are cheering for you ค่ะ Can you hear us เขาออกมาบอกว่าตอนเนี้ย เขาหรือเธอคนเนี้ยคอย cheer up คอยเป็นกำลังแรงใจให้คุณอยู่มองดูเหมือนเจอแล้วนะ ใครบางคนคนคนนี้อาจจะคอยให้กำลังใจคอยเชียร์คอยอยู่เคียงข้างนะ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณมองเห็นเขาหรือเธอคนนั้นไหม แต่ถ้ายังไม่ก็อย่างที่ปานบอกไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีคนนั้น คุณจะได้เจอใครคนนั้นที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอ ล็อกไว้เลยว่าที่คู่หมั้นฉันอย่างนี้นะ <laughs> เอาล่ะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ